ครับตอนนี้ เราขึ้นมาบน มอนะครับ ก็เจออีกหนึ่งที่ครับ จุดนี้ ครับ กำลังจะเพิ่งจะ โผล่มาครับ
แต่มันบอกมันบานอยู่ฟังนะ
นู่นเปล่งใหญ่นะ
ตามแขนยังพี่
นี่ครับ
แขนยังดูสิ
เห็ด ลามครับ ลามลงไปข้างในครับ นี่ครับ กันนู่นครับ นู่นเลยครับ เห็ดสวยๆงามๆครับ ตุ่มๆครับเห็ดวันนี้ โอ้โห
เดี๋ยวไปช่วยตัวนะ
ก็ยังมีข้างๆอีกครับ ข้างๆ เป็นเห็ดบานครับเดี๋ยวพาไปชมครับ ตะกร้าเต็มครับตอนนี้ ไม่มีอะไรจะใส่แล้วครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับเห็ดบานครับ ครับ มากมายครับ
ฮะ
ควันสวยๆเลยครับ
มีใครอยู่กับเฮ็ดมาแล้ว
ครับเดี๋ยวแคะกันก่อนนะครับ
เออ